ปืนใหญ่ลากจูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร M เจ็ดเจ็ดเจ็ด สุดยอดปืนใหญ่ลูกครึ่งของกองทัพสหรัฐ ผลิตโดยแผนก Global Combat System ของบริษัท บี เอ อี System ในสหราชอาณาจักร โดยปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเป็นหนึ่งในปืนใหญ่ลากจูงที่มีความแม่นยำมากที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในอดีต ราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนจะมาเป็นปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด โครงการของปืนใหญ่ลากจูงกระบอกนี้ รู้จักกันในชื่อ Ultra Rifle Howitzer พัฒนาโดย Vickers Shipbuilding and Engineering แผนกสรรพาวุธ ณ เมืองบอโร อินเฟอร์เนส ในสหราชอาณาจักร ต่อมาวีเซลได้ถูกซื้อโดยบริษัท บี เอ อี System หลังจากที่ต้นแบบ ยู เอฟ เอช ได้รับการผลิตและสาธิต และด้วยเหตุนี้ บี เอ อี System จึงได้กลายเป็นผู้รับผิดชอบในการปรับแต่งการออกแบบในอนาคต และได้ทำการเปลี่ยนชื่อปืนใหญ่ของพวกเขาเป็น M เจ็ดเจ็ดเจ็ด เมื่อเข้ามารับผิดชอบอาวุธดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบ บริษัท บี เอ อี System ได้ทำให้ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด กลายเป็นปืนใหญ่แบบอเมริกัน ในสายการผลิตขนาดใหญ่และการประกอบผ่านทางกลุ่ม บี เอ อี System Land and Armament ซึ่งมีฐานการผลิตส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐ โดยในปัจจุบันปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้ชิ้นส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างขึ้นในสหรัฐ รวมทั้งกระบอกปืน ซึ่งผลิตที่ Watervliet Arsenal ข้อมูลจำเพาะของ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ปืนใหญ่กระบอกนี้มีน้ำหนักโดยรวม สี่จุดสอง ตัน เบากว่าปืนใหญ่รุ่นเก่า อย่างปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ที่มีน้ำหนักถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ตัน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การลดน้ำหนักส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียม เมื่อประกอบปืนแล้วจะมีความยาวโดยรวม สิบจุดเจ็ด เมตร มีความยาวลำกล้อง ห้าจุดศูนย์แปด เมตร ทำหน้าที่เป็นขาลาก มีวงแหวนเชื่อมต่อที่หล่อหลอมเป็นส่วนที่ยื่นออกมาของ muzzle brake ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันสามารถขนส่งได้ง่าย โดยเฮลิคอปเตอร์ โดยการใช้สลิง และเครื่องบินขนส่ง เช่น Lockheed สี่ร้อยสามสิบ Hercules หรือพาหนะลากจูง ที่มีน้ำหนักมากกว่า สองจุดห้า ตัน ยกตัวอย่างเช่นยานพาหนะขนาดกลาง เอฟ เอ็ม ที วี และ เอ็ม ที วี อาร์ เมื่อติดตั้งและพร้อมปฏิบัติการ ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้พลประจำปืนขั้นต่ำที่ต้องการ ขั้นต่ำคือ ห้า คน สูงสุดอยู่ที่ แปด คน ปืนสามารถปรับระดับความสูงได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศา ถึงบวก เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด องศา อัตราการยิงสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด นัดต่อนาที ซึ่งโดยตามปกติแล้ว ลำกล้องของปืนใหญ่สมัยใหม่ จะต้องมีการเปลี่ยนหลังจากยิงครบ สองพันห้าร้อย นัด โดยปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด จะใช้ยิงกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยกตัวอย่างเช่นกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอ็ม ห้าสี่เก้า เอ็ม เจ็ดหนึ่งสอง Copperhead เอ็ม เจ็ดเก้าห้า อี อาร์ เอฟ บี และกระสุนนำวิถี เอ็ม เก้าแปดสอง Excalibur ความเร็วปากกระบอกปืนสำหรับประจุ แปด เอส อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ ฟุตต่อวินาที ระยะการยิงที่มีประสิทธิภาพสำหรับกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร กระสุน เอ็ม เจ็ดเก้าห้า ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร กระสุน อี อาร์ เอฟ บี สามสิบ กิโลเมตร และระยะการยิงไกลสุดด้วยกระสุน Excalibur กระสุนปืนใหญ่นำวิถีด้วย จี พี เอส มันจะให้การยิงที่แม่นยำในระยะการยิงสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร โดยในการทดสอบที่สนามทดสอบอยู่มาของกองทัพสหรัฐ พวกเขาได้ทำการยิงกระสุน Excalibur จำนวน สิบสาม นัด จากทั้งหมด สิบสี่ นัด ยิงจากระยะสูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จากพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งพวกเขาพบว่ากระสุนที่ถูกยิงออกไปนั้นมีความคลาดเคลื่อนที่ต่ำมากโดยสำหรับระบบควบคุมการยิงของปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด สำหรับรุ่น เอ หนึ่ง และ เอ สอง มันจะใช้ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิตอล ซึ่งคล้ายคลึงกับที่พบในปืนใหญ่อัตราจร ยกตัวอย่างเช่น เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ หก พาลาดิน เพื่อให้การนำทางและการชี้ตำแหน่งแก่ปืนใหญ่ ทำให้ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามารถที่จะดำเนินการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว จากบันทึกของกองทัพสหรัฐกองพลทหารปืนใหญ่สนามที่ สิบแปด ที่ฟอร์ตแบรก รัฐนอร์ทแคโรไลนา เป็นหน่วยทดสอบเบื้องต้นของกองทัพบกสำหรับต้นแบบของปืน M เจ็ดเจ็ดเจ็ด รวมถึงกองพันที่ หนึ่ง และ สาม ของกรมทหารปืนใหญ่สนามที่ สามสองหนึ่ง โดยต้นแบบของปืนใหญ่นี้เริ่มต้นได้รับการทดสอบโดยทางกองพันที่ หนึ่ง กรมทหารจู่โจมทางอากาศที่ สามเจ็ดเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดจากนั้นถัดมา M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในรุ่น เอ สอง ได้รับมอบหมายให้เป็น สามสามสองหนึ่ง เอฟ เอ ของกองทัพสหรัฐ และได้ถูกนำไปใช้ในอัฟกานิสถาน เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการ Enduring Freedom ในเดือนธันวาคม ปี สองพันเจ็ด อีก ห้า ปีถัดมาในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบสอง กอล์ฟแบตเตอรี่ กองพันที่ สอง นาวิกโยธินที่ สิบเอ็ด ได้ทำการยิงกระสุน เอ็ม เก้าแปดสอง Excalibur ใส่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ระยะ สามสิบหก กิโลเมตร ในจังหวัดเฮลมาน ประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งการยิงปืนใหญ่ในครั้งนี้ ได้ถือเป็นการยิงปฏิบัติการที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของนาวิกโยธินสหรัฐ ย้ายฟากมาที่ประเทศอิรักระหว่างการสู้รบในอิรักในเดือนมกราคมปี สองพันแปด หมวดที่สองกองปืนใหญ่บราโวกองพันที่สองกรมทหารปืนใหญ่สนามที่สิบเอ็ดได้กลายเป็นหน่วยแรกของกองทัพสหรัฐที่ได้ทำการยิงปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ได้มีการยิงปืนใหญ่ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตรด้วยกระสุน Excalibur เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการเสรีภาพอิรัก จากนั้นต่อมาเป็นเวลาหลายสิบปีกองทัพสหรัฐก็มีการใช้ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในการต่อสู้ในอีกหลายความขัดแย้งจนมาถึงปัจจุบันในสงครามรัสเซียยูเครนในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐอเมริกาได้มีการจัดหาปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยแปด กระบอกแคนาดา สี่ กระบอกและออสเตรเลีย หก กระบอกให้แก่กองทัพยูเครนเพื่อขับไล่การรุกรานของรัสเซียนอกจากนี้สหรัฐยังได้มีการส่งปืนใหญ่เข้าไปเพิ่มเติมอีก สิบหก กระบอกโดยในเดือนตุลาคมมีปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด อย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กระบอกในยูเครนซึ่งในปัจจุบันนี้จากข้อมูลของเว็บไซต์ โอ อาร์ วาย เอ็กซ์ กองทัพยูเครนได้สูญเสียปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปแล้วจำนวน สิบเก้า กระบอกในจำนวนนี้มีปืนใหญ่ สิบแปด กระบอกถูกทำลายและหนึ่งกระบอกได้รับความเสียหายซึ่งถึงแม้ว่าปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันจะถูกตีว่าเป็นระบบอาวุธที่ถือว่าเก่าแล้วแต่มันก็ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพสหรัฐมาจนถึงทุกวันนี้และได้รับสมญานามว่า The King of Battle ซึ่งมันยังคงมีความแม่นยำและใช้งานได้ง่ายโดยบริษัท บี เอ อี ระบุว่ากำลังอยู่ในระหว่างหารือกับทางสหรัฐเพื่อเริ่มผลิตอาวุธนี้อีกครั้งหลังจากที่ผลงานในยูเครนเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งอีกทั้งต้นทุนการดำเนินการก็ลดลงซึ่งทำให้ชาติอื่นๆให้ความสนใจเกี่ยวกับการซื้ออาวุธดังกล่าวรวมถึงประเทศไทยด้วย ในปัจจุบันนี้ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มีอยู่ด้วยกันหลักๆทั้งหมด ห้า รุ่น ตัวแรกคือ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดั้งเดิมที่มีระบบควบคุมการยิง optical ถัดมาคือรุ่น เอ หนึ่ง รุ่นอัปเกรดสู่ระบบดิจิตอลตามมาด้วยรุ่น เอ สอง รุ่นอัปเกรดซอฟต์แวร์เพื่อใช้งานกระสุน Excalibur และกระสุนนำวิถีที่แม่นยำขึ้นต่อมาคือรุ่น อี อาร์ รุ่นการอัปเกรดเพื่อขยายระยะการยิงจาก สามสิบ เป็น เจ็ดสิบ กิโลเมตร ดัดแปลงด้วยลำกล้อง เก้าจุดหนึ่ง เมตร มาพร้อมกับจรวดอัดบรรจุอากาศ และสุดท้ายคือรุ่น ซี หนึ่ง รุ่นติดตั้งระบบจัดการปืนดิจิทัลของประเทศแคนาดาโดยราคาของปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในปีงบประมาณปี สองพันสิบเจ็ด มีราคาอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งหน่วย หรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ